นุกนะคะ พาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่อีกแล้วค่ะ เป็นเกี่ยวกับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน ว้าวปลาไหล ว่ามัน เงียบกว่าที่คิดนะทุกคน ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้ หอยกุ้ง
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องสนุกชาแนล เย้ นุกนะคะ พาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่อีกแล้วค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ อยู่แถวตลาดพลู ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน สุดยอดความญี่ปุ่นทุกคน นี่ค่ะ Secret Cafe ซากานะบาร์ เอ้ย ซากานะอะไรวะ ซาเคบาร์ Secret Cafe Secret Bar ซา Secret Cafe ซาเคบาร์ อุ้ยเฮ้ยありがとうございましたทุกคนมีห้องซาวน่าด้วยอ่ะ อุ้ยตื่น ห้องประชุมซาจิ แล้วทุกคนก็จะมีเมนูนะคะ โอ้ my god ความจริงเรามาต้องกินชาเขียวป่ะ นี่ค่ะเราสั่งเป็นอันนี้ไป อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีความ สุดๆ เดี๋ยวเราลองดู มีปลาคาร์ฟที่บ่อด้วย นี่ค่ะ เห็นปลาคาร์ฟไหม มีน้ำด้วยน้ำแรงมาก อันนี้จะเห็นชัดหน่อย โอ้ my god มีความร่มรื่น คนอันนี้จะเป็น ปิ้งย่างปะ <laughs> ย่างเนย เออ หอมเนยด้วยเนี่ย ก็ชุดละร้อย มีพวกนี้ นี่ก็จะเป็นแซลมอน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เราสั่งซูชิร้านนี้ไป คือข้างในจะเป็นแบบว่า แนวแบบมีร้านนะ แล้วก็มีที่นั่ง แล้วก็เป็นแบบ โซนพวกแบบว่า เออ แต่ว่ามัน เงียบกว่าที่คิดนะทุกคน ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้ นี่ทุกคนมีเป็ด นอน นอน ทุกคนว่ามันทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น ทำอะไรกันน่ะ คน ประมาณนี้ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้เบนโตะนะคะ เป็น เอ่อ เป็นของนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ซูชิ เออ พูดผิด เราได้ซูชิมาแล้วทุกคน ที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีซูชินะ แล้วก็มี เอ่อ หอมเนยที่โชว์เมื่อกี้ แล้วก็มีแบบว่าเป็น เอ่อ ปลาหมึกสด เราหมดน้ำไป สามร้อยหกสิบ นะคะทุกคน แล้วก็หมดซูชิไป สี่ร้อยห้าสิบ เต็มปากเต็มคำ ไข่กุ้ง ปลาไหล คือบรรยากาศนะทุกคนมันร่มรื่นจริง ร่มรื่นจนเหมือนไม่มีใครมาเลย คือมันเหมือนไม่มีคนเลยทุกคน คือนุกไม่รู้ทำไมทั้งที่คนแชร์เยอะมากนะ นุกงงๆอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ยังเอ๋ออยู่เลย นุกยังช็อกอยู่เลยกับการที่ไม่รู้ต้องถ่ายอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆมีร้านตอนนี้ที่เปิดนะ มีประมาณ สามร้าน ถ้า บวกรวมไอ้ไอ้คาเฟ่เป็นบาร์นะ ก็เป็นสี่ แล้วก็ห้าเป็นภัตตาคารอาหารจีน แต่ว่าถ้าใครจะมาแนะนำให้กินข้าวมาก่อนดีกว่าทุกคน ไอ้พวกนี้น่าจะมากินแบบกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยนะ มาปลาไหลต่อแล้วกัน อืม นี่ค่ะปลาหมึก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เขาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า ชอบปลาหมึกบางแสนมากกว่า เดี๋ยวถ้าเราเราจะมีทริปไปเกาะกูดนะคะทุกคน เตรียมรอชมนะคะ เราจะไปกินปลาหมึก ถ้าให้คะแนนนะ ในบาราคาเฟ่ทั้งหมดที่หนูเคยไปมาเลยนะ ที่นี่หนูให้แค่ห้านะ ใครจะมานะคะ ก็มีที่จอดรถข้างในนะ คือเราไปไม่ถึงตลาดพลูนะทุกคน คือตอนแรกนุกจะไปตลาดพลูแต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้คือไม่ได้อยู่ในตลาดพลูแต่อยู่ใกล้ตลาดพลู แต่น้ำอร่อย ชอบน้ำอย่างเดียว รูปเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปสามมุมให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นุกบอกเลยว่าที่นี่นะคะ นุกให้ประมาณเอาเพิ่มไปหกเต็มสิบแล้วกัน คือมุมถ่ายรูปก็มีอยู่แหละประมาณสามมุมที่นุกถ่ายให้ทุกคนดูนะ ก็ใครชอบแนวญี่ปุ่นก็ชิลๆก็มาได้นะทุกคนวันเสาร์อาทิตย์เขาน่าจะคนเยอะกว่านี้แหละ เรามาวันธรรมดาด้วย รสชาติอาหารก็ อืมไม่ได้แบบขนาดนั้นสำหรับนุกนะนุกไม่ได้ว้าว แต่ว่าน้ำอร่อยอยู่ อืม ก็มุมถ่ายรูปก็ดีน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยมีพวกปลาคงปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยมีปงมีเป็ดอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้เราหมดไปเป็นพันเลยนะทุกคน อืมค่อนข้างงงเหมือนกันมาคาเฟ่ไม่เคยถึงพันเลย งงเลย เออนั่นแหละ ก็ <laughs> ถือว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันใครอยากมาก็ลองมาดูได้นะคะ ตรงตลาดพลูเลยก็ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย